ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 48 เพราะฉะนั้นพวกท่านจงเป็นคนดีพร้อมเหมือนอย่างที่พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงดีพร้อม โคโลสีบทที่ 1 ข้อ 22 แต่บัดนี้พระเจ้าโปรดให้คืนดีกับพระองค์เองโดยความตายของพระกายที่เป็นเนื้อหนังของพระคริสต์เพื่อจะถวายพวกท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ไร้มลทินและปราศจากตำหนิเฉพาะพระของพระองค์ 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 17 ความรักของเราจึงสมบูรณ์ในข้อนี้ เพื่อเราจะมีความมั่นใจในวันพิพากษา เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นเช่นไร เราในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้น 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 21 พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์
ในพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าความสมบูรณ์แบบของเรามาจากพระเจ้านะฮะในมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 48 นะคะ เพราะฉะนั้นพวกท่านจึงเป็นคนดีพร้อมเหมือนอย่างที่พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงดีพร้อมเมื่อวานเราก็บอกไปแล้วนะคะว่าเมื่อเราพูดเมื่อเราคิดเมื่อเราใช้ชีวิตออกมาเป็นพฤติกรรมมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราคิดแล้วเราก็พูดออกมาแล้วก็ชีวิตของเราก็จะเป็นตามนั้นถ้าเราบอกว่าเราทำไม่ได้เราเปลี่ยนไม่ได้ เราดีไม่ได้ เราไม่ดีพอมันก็จะเป็นตามนั้นวันนี้แม้ว่าเราจะอยู่สภาพอย่างไรถ้าเรามีความเชื่อว่าพระเจ้าทรงให้เราทำได้ หรือเราจะเป็นคนที่นิสัยดีเราจะเป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบ เราอยากเป็นคนดีพร้อมรอบคอบแล้วก็เป็นคนที่มีสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนเราก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะว่าความสมบูรณ์แบบมาจากพระเจ้าขอเพียงเราให้หัวใจเปิดใจแล้วก็ท่าทีของเราเราให้เกียรติพระเจ้าเสมอพระเจ้าก็จะประทานความสามารถหรือว่าประทานความสมบูรณ์แบบให้กับเราแม้แต่คนตายพระองค์ก็ทำให้เขาเป็นขึ้นมาได้แม้แต่คนเจ็บป่วยพระองค์ก็รักษาแม้แต่คนยากจนพระองค์ก็ให้มั่งมีแม้แต่คนชั่วร้ายขนาดไหนพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงเขาได้ พระเจ้าไม่ได้เรียกร้องในสิ่งที่เราทำไม่ได้ขอเพียงแต่ให้เราตอบสนองพระเจ้าแล้วก็เปิดใจ ให้หัวใจกับพระเจ้าและพระเจ้าก็จะทำงานในชีวิตของเราเพราะว่าความสมบูรณ์แบบไม่ได้มาจากมนุษย์มาจากพระเจ้าเราคงเคยได้ยินบางคนพูดว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ นะฮะ ดังนั้นอย่าบอกว่ามันไม่จริงมันก็จริง เพราะว่าอะไรคะก็เพราะว่าเราเกิดมาเมื่อเราไม่ได้พบพระเจ้าก็เกิดมาเพื่อที่จะไม่สมบูรณ์นั่นแหละนั่นคือผลงานจากประสบการณ์ของพวกเราเองที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้ามนุษย์ที่ไม่รู้จักกับพระเจ้ามันเป็นประสบการณ์ที่เราใช้ชีวิตธรรมชาติบาปของเรามันเป็นประสบการณ์ที่เราเคยนะคะเรียนรู้มาเมื่อเราอยู่ในโลกใบนี้เมื่อเราเกิดมาเราอาจจะมีสังคมที่แตกต่างกันไปสังคมบางคนก็อยู่ในกับผู้ดีสังคมบางคนก็อยู่กับคนรวยคนจนสังคมกับบางคนก็อยู่กับคนที่ไม่ดี มีแต่แก๊งดีก็ดีไปแก๊งยาเสพติดสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี นั่นคือเขาพูดจากประสบการณ์ที่เขามีว่าเขาเป็นคนไม่ดีพร้อมเพราะเขาเคยทำบาปเพราะเขาอยู่กับบาปเพราะเขาดำเนินชีวิตในสภาพที่สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีมาก่อน เขาก็พูดตามประสบการณ์เขาจริงๆแล้วก็เป็นจริง แต่พระคัมภีร์พูดว่าอย่างไร พระคำของพระเจ้ากล่าวว่าพวกท่านจงเป็นคนดีพร้อมเหมือนบาปของเราจะแดงเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวดังหิมะไงคะ อย่าเลียนแบบโลกแต่จงเลียนแบบพระคริสต์เมื่อเรากลับมาหาพระเจ้า เราสามารถดีพร้อมได้เมื่อเราเปิดใจที่จะให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราและเราให้ความสำคัญกับพระเจ้าเราให้หัวใจกับพระเจ้า เราจึงสามารถที่จะดีพร้อมได้ เพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าไงคะเมื่อก่อนเราเป็นลูกพ่อแม่ของเราเขาก็เป็นคนบาปธรรมดา แล้วก็อยู่เบื้องหลังกว่านั้นก็คือมนุษย์นะคะไม่ได้เชื่อฟังเราก็ล้มลงในความบาป เชื้อสายเผ่าพันธุ์พงพันธุ์ ก็เป็นเชื้อสายแห่งความบาปโดยทางธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่เราพูดคำว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์เป็นคนบาปทำบาปต้นไม้ถ้าเราเป็นต้นอะไรมันก็ผลิตผลแบบนั้น นะมนุษย์เป็นคนบาปก็จะผลิตผลความบาปออกมานะเราจึงเห็นว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นั่นแหละไม่ต้องไปสอนให้เขาทำบาปหรอก มันจะออกมาโดยอัตโนมัติ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าเราจึงเป็นคนที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่พระเจ้านะคะเรียกร้องให้เราสมบูรณ์ เพราะว่าเราตัดสินใจเป็นลูกของพระเจ้าเชื่อพระเจ้าวางใจในพระเจ้าและต้องการพระเจ้าให้หัวใจกับพระเจ้าเราอยากเหมือนพระเจ้า แต่ไม่ใช่เป็นพระเจ้านะคะเราอยากมีชีวิตใหม่ไงคะและพระเจ้าบอกว่าพวกท่านเป็นคำสั่งจงเป็นคนดีพร้อมเหมือนอย่างที่พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงดีพร้อมเราเป็นลูกของพระเจ้า เรามีสิทธิ์เป็นเหมือนพระเจ้าเรามีสิทธิ์เป็นคนดีพร้อมได้พระเจ้าจะไม่ขอให้เราทำในสิ่งที่พระองค์ทรงทราบว่าเราทำไม่ได้ ถ้าพระองค์เรียกร้องความสมบูรณ์แบบของเราในโลกนี้ นั่นมันหมายความว่ามันเป็นไปได้ นะคะ มันเป็นไปได้เห็นไหมเราได้ยินประสบการณ์หลายคนกลับมาหาพระเจ้าเขาทิ้งบาปเมื่อก่อนเขาเกเรเป็นนักเลงหัวไม้เป็นคนที่ทำบาปทำชั่วนะ ทั้งโหดทั้งร้าย ไม่มีอะไรที่จะสมบูรณ์แบบเลยแต่เมื่อเขากลับมาหาพระเจ้าเขาให้หัวใจกับพระเจ้าเขายอมจำนนต่อพระเจ้า พระเจ้าก็จะค่อยเปลี่ยนเขาทีละเล็กทีละน้อย นะ มันเกี่ยวข้องกับการที่เขาเชื่อฟังพระคำเชื่อฟังพระเจ้า ยอมต่อพระเจ้าเมื่อก่อนบางคนนี่ติดเหล้าติดบุหรี่ติดสิ่งเสพติดล่วงประเวณีเต็มไปด้วยความโสโครกแต่เมื่อเขาหันกลับมาหาพระเจ้าเขาให้หัวใจกับพระเจ้าวันนี้ไม่สายเกินไปที่เราจะเป็นคนดีพร้อมมันขึ้นอยู่กับเราให้หัวใจกับใครเราเปิดใจกับใครถ้าเราเปิดใจต่อพระเจ้า สิ่งสารพัดเก่าๆก็จะล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ นะคะ เราต้องร่วมมือกับพระเจ้าเราต้องเปิดใจกับพระเจ้าเราให้หัวใจกับพระเจ้าพระเจ้าจะผลิตความสมบูรณ์แบบของพระองค์ให้กับเราพระองค์จะเสริมกำลังพระองค์จะเปลี่ยนเรา เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนวิญญาณเปลี่ยนพฤติกรรม ลองดู ถ้าเราต้องการให้หัวใจกับพระเจ้าเมื่อเราใช้เวลากับพระเจ้าเมื่อเราเปิดใจเมื่อเราให้ชีวิตกับพระเจ้าพระเจ้าจะมาสถิตกับเรา พระเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะเสด็จมาสถิตอยู่กับเรา ตอนนี้เราอ้างไม่ขึ้นที่ว่าเราจะไม่เปลี่ยน มันขึ้นอยู่กับเราเปิดใจไหมมันขึ้นอยู่กับเรายอมไหมมันขึ้นอยู่กับเราให้พระเจ้าเป็นใหญ่ไหมหรือว่าใจเราเป็นใหญ่ เมื่อเราศึกษาพระคำของพระเจ้าเราเปิดใจระดับไหน ถ้าเราเปิดใจการศึกษาพระวจนะ การฟังพระวจนะมันจะเป็นฤทธิเดชมันจะชำระเรามันจะเปลี่ยนทัศนคติมุมมองของเรามันจะมีสติปัญญามีความสว่าง ไม่มีที่ใดที่บ่งบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะสมบูรณ์แบบไม่ได้ถ้าเราเกี่ยวข้องกับพระองค์ และพระองค์ทรงเรียกร้องความสมบูรณ์แบบจงเป็นคนดีพร้อม จงรับการเปลี่ยนแปลงใหม่มันเหมือนพระคัมภีร์ที่เคยท้าทายเราจงกลับใจเสียใหม่จงมีชีวิตใหม่จงบังเกิดใหม่เป็นคำสั่งของพระเจ้าทำไมพระเจ้าสั่งเราก็เพราะว่าพระเจ้ารู้ว่าเราสามารถทำได้และพระองค์จะช่วยเราในสิ่งที่เราทำไม่ได้พระองค์จะช่วยเราให้เราสมบูรณ์แบบเหมือนพระเจ้าเพราะว่าความสามารถนั้นมาจากพระเจ้าเราต้องให้หัวใจกับพระเจ้าสิคะเราต้องรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ เรากลับใจใหม่เราต้องการพระเจ้าจริงๆพระเจ้าเปลี่ยนได้นั่นคือความเป็นเลิศ ที่พระเจ้าจะกระทำในชีวิตของคนที่ให้หัวใจกับพระเจ้าไงคะเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่คิดว่าเป็นไปได้ที่จะสมบูรณ์แบบก็เพราะว่าพวกเขาไม่รู้ว่าความสมบูรณ์แบบคืออะไรมาจากไหนแต่คริสเตียนรู้แล้ว ว่าความสมบูรณ์แบบของเรามาจากพระเจ้า เรียนจากพระเจ้ากลับใจเสียใหม่ รับการเปลี่ยนแปลงใหม่รับการปลดปล่อยด้วย ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงแนวความคิดเปลี่ยนแปลงทัศนคติมุมมองของเราสายตาของเราก็จะเป็นสายตาใหม่เป็นสายตาของพระเจ้าใจของเราก็จะเต็มไปด้วยความสว่าง นะ ชอบความบริสุทธิ์เกลียดความสกปรกเกลียดบาปเมื่อเราใช้เวลากับพระเจ้าเรื่อยๆศึกษาพระคำเรื่อยๆเข้าโบสถ์แล้วก็อธิษฐานเราก็สามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์จากคนที่ไม่บริสุทธิ์จะเป็นคนบริสุทธิ์จากคนที่ชอบทำบาปก็จะเกลียดบาป จากคนที่ชอบความสกปรกจะเกลียดความสกปรกเข้าใจไหมคะพระเจ้าทำได้ พระเจ้าจึงเรียกร้องจากคนที่เคยมีประสบการณ์กับความบาปความชั่ว มีปีศาจหลายตัวอยู่กับเราเมื่อเรากลับใจบังเกิดใหม่ให้พระเจ้าเข้ามานั่งในหัวใจของเราและเราก็จะดำเนินชีวิตเชื่อฟังพระองค์พระองค์จะทรงนำเราพระองค์จะเปลี่ยนเรา พระองค์จะช่วยเราเพราะความสมบูรณ์แบบมาจากพระเจ้าขอเพียงแต่เราเปิดใจขอเพียงแต่ให้เราเนี่ยยอมจำนนให้หัวใจของเรากับพระเจ้าเราก็ตั้งอกตั้งใจในการที่จะให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราให้พระเจ้าช่วยเราเราต้องร่วมมือร่วมงานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ความสมบูรณ์แบบเป็นความสำเร็จที่สามารถวัดได้ว่าในช่วงตอนไหนที่เรามีชีวิตยอมจำนนต่อพระเจ้า ถ้าช่วงไหนที่เรามีนิสัยไม่ดีมีนิสัยแย่ๆก็เพราะว่าเราไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบจากพระเจ้าเราต้องการทำตามอำเภอใจของเราอย่าบอกว่าคริสเตียนไม่มีเวลาเราอ่อนแอเวลาเรามีท่าทีแข็งกระด้างต่อพระคำของพระเจ้าแข็งกระด้างต่อพระเจ้าได้ยินแต่เฉยทำให้เรามืดบอดมืดมนไม่ตอบสนองพระเจ้านั่นเอง เราจึงเป็นช่วงเวลาที่เราดื้อและกบฏต่อพระเจ้าเราจึงเป็นคนที่นะกลับไปที่เดิมก็คือเต็มไปด้วยเขาเรียกว่าประสบการณ์นะในความบาปความชั่วเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นพระเจ้าได้ทรงชำระเราแล้วอย่ากลับไปทำบาปอีกอย่ากลับไปเมืองผีแต่จงมาหาพระเจ้าจากความตายสู่ชีวิตจากนรกสู่สวรรค์ เมื่อเราเปิดใจให้กับพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราจึงสนใจในการที่เราจะเดินทางไปกับพระเจ้าเราสนใจความสมบูรณ์แบบเราสนใจคำสั่งของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าสั่งเรื่องอะไรมันหมายถึงพระเจ้ารู้ว่าเราทำได้พระเจ้าจะช่วยเรา ถ้าเกินกำลังนะหรือพระเจ้าช่วยเราได้นะส่วนของเราเราต้องตั้งอกตั้งใจที่จะให้พระเจ้าช่วยเราด้วย ในชีวิตของเรานะคะเรามีจุดประสงค์อะไร มีวัตถุประสงค์อะไร มีเป้าหมายที่ตั้งไว้เพื่อความสมบูรณ์แบบนะคะจะเกิดขึ้นในเราไหมบางคนตั้งใจทำบาปยังไงยังไงความสมบูรณ์แบบของพระเจ้าก็ไม่เกิดขึ้น แม้เราจะอ้างว่าเราเป็นคริสเตียนจะบอกให้ เพราะฉะนั้นมีหลายคนอ้างว่าเคยเข้าโบสถ์เคยเป็นคริสเตียนเคยแต่ว่าเราต้องไปดูว่าทุกวันนี้เขามีประสบการณ์กับความสมบูรณ์แบบกับพระเจ้าเขาได้ให้ชีวิตกับพระเจ้าอยู่ไหม เขาเปิดใจกับพระเจ้าระดับไหน หรือว่าความเชื่อของเขาเนี่ยอับปางไปแล้วเขาไม่ได้รักษาชีวิตรักษาความเชื่ออย่าลืมนะคะมันมีปีศาจตัวหนึ่งเขาเรียกว่าปีศาจขี้เกียจฝ่ายวิญญาณเชื่อพระเจ้าอยู่เฉยๆแล้วก็ไม่พัฒนา ไม่เปลี่ยนแปลงและแข็งกระด้างต่อพระคำของพระเจ้าไม่สนใจการเรียกร้องที่พระเจ้าเรียกร้องให้เราเป็นคน ดีพร้อม ทำไมเราต้องดีพร้อม เพื่อเราจะได้เหมือนพระเจ้าไงคะ เพื่อเราจะไม่ได้เหมือนมาร เพื่อเราจะไม่ได้เหมือนผีมารซาตานที่อยู่เบื้องหลังความชั่วความบาปทุกชนิดวันนี้ถ้าเราฟังเสียงของพระเจ้าพวกท่านจงเป็นคนดีพร้อม เหมือนอย่างที่พระบิดาของท่านถ้าเราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าเรียกร้องให้เราเป็นคนดีพร้อมไม่ใช่ไปทำบาปไม่ใช่เป็นคนที่น่าเต็มไปด้วยความตั้งอกตั้งใจที่จะไปทำบาปเราต้องตั้งอกตั้งใจที่จะมาหาพระเจ้าและให้พระเจ้าช่วยเราและพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราให้ดู เอเมน เพราะฉะนั้นฟังไม่ขึ้นว่าเราทำไม่ได้ทำได้ ถ้าทำไม่ได้พระเจ้าจะไม่เรียกร้องพระเจ้าต้องการให้เรากลับใจใหม่เรียกร้องให้เรากลับใจใหม่เรียกร้องให้เรากลับใจใหม่และพระเจ้าจะเข้าไปสถิตอยู่กับเราและพระองค์จะสอนพระมรคาของพระองค์ให้กับเราขอให้เราให้หัวใจกับพระเจ้า เราตั้งใจในการที่จะเดินกับพระเจ้าตั้งใจในการรับใช้เปิดใจ เรามีวัตถุประสงค์ของพระเจ้าอยู่ในชีวิตเรามีแผนการของพระเจ้าอยู่ในชีวิตเมื่อเราตัดสินใจเชื่อและวางใจในพระเจ้าความสมบูรณ์แบบของพระเจ้า วัดจากความสว่างที่เราฟังคำสั่งของพระเจ้าและปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้า หรือข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับจุดประสงค์ที่พระเจ้าได้ทรงมีพระประสงค์ เราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าช่วยเราได้ ในพระคำของพระเจ้าตอนนี้คำว่าดีพร้อมมันหมายถึงการเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่เราเปิดใจเรายอมให้พระเจ้าเปลี่ยนเราร่วมมือกับพระเจ้าไม่ได้ร่วมมือกับผีมารซาตานไม่ร่วมมือกับบาปไม่ร่วมมือกับวิญญาณของโลกเขาจะชวนเราไปทำบาปเขาจะชวนเราหรือคนบาปมาชวนเราให้ทำบาปเหมือนเขาเราก็ไม่ทำนะวิญญาณของโลกจะไม่ได้กลืนเรา แต่เราจะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะช่วยเราเจิมเรานำเรา นะขึ้นอยู่กับว่าเรารักพระเจ้าหรือรักอะไรนะคะถ้าเราบอกว่าเรารักพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรเราพระเจ้าจะให้เราเติบโต เต็มที่ พระเจ้าสามารถที่จะทำให้เราไม่มีที่ติก็ได้ ไม่มีมลทินก็ได้ไม่ขาดอะไรเลยก็ได้ นี่คือความสมบูรณ์แบบของพระเจ้าขอเพียงแต่ให้เราเนี่ยให้หัวใจกับพระเจ้าในหนังสือสดุดีบอกว่าจงมอบใจให้กับเรา มอบหัวใจให้กับพระเจ้า ความสมบูรณ์แบบมันหมายถึงการที่เรามอบหัวใจของเราให้กับพระเจ้าถ้าเราเปิดใจ กับพระเจ้ารักพระเจ้า มอบชีวิตให้กับพระเจ้า มอบหัวใจของเราให้กับพระเจ้า พระเจ้าจะช่วยเรา พระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราแน่นอนพระองค์จะนำเราแน่นอน วิธีการที่พระเจ้าจะนำเราก็คือเราจะต้องเป็นคนที่สนใจสิ่งที่พระเจ้าตรัสก็คือผ่านทางพระคำ อ่านพระคัมภีร์ไหมถ้าไม่อ่านไม่รู้ ศึกษาพระคำของพระเจ้าไหมมาโบสถ์ไหมเข้ากลุ่มเซลล์ไหมมันเกี่ยวข้องกับความตั้งอกตั้งใจเรียงลำดับการดำเนินชีวิตให้ใครเป็นใหญ่ให้ใครเป็นที่หนึ่ง ถ้าเรายำเกรงพระเจ้าให้เกียรติพระเจ้าโตแน่ๆสมบูรณ์แน่ๆเปลี่ยนแน่ๆนี่คือความหมายนะฮะเมื่อเราใส่ใจสนใจพระวจนะบางคนไม่สนใจพระคำเลยถ้ามีสถานการณ์ลบๆเกิดขึ้นนะฮะไม่รู้แม้กระทั่งพระเจ้าคือใครดำเนินชีวิตตามความคิดตามสติปัญญาพระเจ้าไม่ได้บอกให้เราดำเนินชีวิตตามความคิดตามเนื้อหนังตามโลกนะคะถึงเราจะเป็นคนสมบูรณ์แบบ มันเป็นไปไม่ได้เราจะต้องมีวิธีการด้วยที่จะทำให้เราสมบูรณ์แบบให้หัวใจกับพระเจ้าและวิธีการจะทำให้เราเติบโตแล้วก็เป็นคนที่มีสิ่งที่มีความสมบูรณ์แบบของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราก็คือวิธีการเชื่อและทำตามพระคำผ่านพระคัมภีร์ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชพระคำของพระเจ้าจะชำระความคิดชำระมุมมองชำระทัศนคติชำระหลายสิ่งหลายอย่างและพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่กับเราเราใช้เวลาสามัคคีธรรมกับพระเจ้ารู้ไหมเขาเรียกว่าการชำระที่ศักดิ์สิทธิ์ถ้าเราได้รับการชำระอยู่เรื่อยๆนะคะเราได้ยินพระคำอยู่เรื่อยๆเราสามัคคีธรรมกับพระเจ้าอยู่เรื่อยๆจากคนสกปรกจะเป็นคนบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเราเกลียดบาปจนเราเกลียดผี <laughs> จากกลัวก็ไม่กลัวจากไม่กล้าขับผีก็กล้าขับแต่คริสเตียนหลายคนไปทำบาปไม่กล้าขับผี ไม่กล้าแม้กระทั่งอธิษฐานแปลกไหม เพราะว่าอะไรมารซาตานปิดปากเราไงคะผูกมัดไงคะ เราเปิดประตูให้ผีไงคะ วันนี้ถ้าพระเจ้าเปิดเผยสำแดงว่าเรามีบาปอะไรที่จะต้องจัดการเราต้องร่วมมือกับพระเจ้า เอเมนผีตัวใหญ่มารบกวนเราไหมเข้าบ้านเราไหมอยู่กับเราคืนหรือเปล่าอย่าลืมนะคะพระคำพระเจ้าว่ายังไง เมื่อเราต้อนรับพระเยซูถ้าเราไม่รักษาบ้าน นะคะถ้าเรากวาดสะอาดเรียบร้อยแล้วแต่เราไม่ให้พระเจ้าเข้ามาปกครองในชีวิตของเรา ผีมันจะกลับมาอีกแล้วมันจะพาเพื่อนมันมาด้วยอีก7ตัวรวมกันเป็น8เพราะฉะนั้นคนที่เคยบอกว่าเป็นคริสเตียนหลงหายหลงผิดชั่วร้ายกว่าเดิมบาปก็จะทำหนักกว่าเดิมเพราะว่าผีมีอีก7รวมกันเป็น8แค่ตัวเดียวก็หนักอยู่แล้ว ก็คิดเอาเองเพราะฉะนั้นพระเจ้าเรียกร้องให้เราเป็นคนดีรอบคอบพระองค์เรียกร้องให้เราเป็นคนที่กลับใจใหม่เหมือนบาปของเราจะแดงเหมือนสีแดงเข้มพระองค์ก็จะทำให้ขาวดังหิมะ พระองค์ไม่ชอบจดจำอดีตของใครแต่พระองค์ต้องการที่จะให้เราไปต่อกับพระเจ้าเราจะเป็นคนที่มีสายตาที่มีความสว่างเมื่อเราทำบาป ความมืดจะปิดตาเรา เราจะไม่สามารถมองเห็นความสว่างเราจะไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตนะคะที่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้าบาปนั่นแหละปิดตาฝ่ายวิญญาณปิดปากเราปิดชีวิตของเรา วันนี้นะแค่เราเปิดใจเราก็ตาของเราก็สว่างขึ้นเราจำเป็นจะต้องนะคะใส่ใจสนใจจดจ่อโฟกัสไปที่พระคำของพระเจ้าการสามัคคีธรรมการเชื่อฟัง ไม่ใช่เพียงมีแต่ข้อมูลถ้ามีข้อมูลเราก็จะเป็นคนบางคนท่องข้อพระคัมภีร์ได้แต่ว่าความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่มี อันนี้ก็อันตรายบางคนมียุทธภัณฑ์ทั้งชุดแต่มีแต่ท่องมาแต่มีแต่วิญญาณศาสนาแต่ไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระวิญญาณบริสุทธิ์กับพระเจ้าเพราะฉะนั้นยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของเราจะต้องเป็นเสื้อผ้าฝ่ายวิญญาณของเราในการที่จะต่อสู้ต่อต้านกับบาปต่อต้านกับมารซาตานและเสื้อผ้าฝ่ายวิญญาณก็คือยุทธภัณฑ์ทั้งชุดยุทธภัณฑ์ทั้งชุดก็จะเป็นประโยชน์ต่อเรา มันหมายถึงเรากำลังสวมใส่สิทธิอำนาจฤทธิเดชเราจึงกลายเป็นคนเหยียบงูร้ายแมงป่องแล้วก็ชนะมารได้ชนะบาปก็ได้กลายเป็นคนสมบูรณ์แบบได้มันขึ้นอยู่กับการที่เราเปิดใจใส่ใจสนใจอะไรถ้าเราใส่ใจสนใจนะมิติฝ่ายวิญญาณเรื่องฝ่ายวิญญาณเราจะได้ตามที่เราสนใจตามที่เราเปิดใจ มันจะมีระดับ เพราะฉะนั้นขอให้เราปล่อยหัวใจของเราให้กับพระเจ้าอย่าไปปล่อยหัวใจของเราเลี่ยราดนะคะหรือให้กับมารให้กับบาปให้กับกิเลสตัณหาราคะไม่นะคะเราต้องรู้ว่าพระเจ้าเรียกร้องอะไรจากเราเราต้องการความสมบูรณ์แบบจากพระเจ้าเราต้องมีส่วนร่วมกับพระเจ้าเราต้องเปิดใจให้กับพระเจ้าเราต้องสามัคคีธรรมกับพระเจ้า ไม่ใช่ไปใช้ชีวิตประสบการณ์เดิมๆแล้วก็มีชีวิตเดิมๆเคยทำบาปอย่างไรก็ทำแบบนั้นไม่ใช่นะคะวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราให้เราให้หัวใจกับพระเจ้า คิดรักให้อภัยเหมือนพระเจ้ามีหัวใจที่กว้างขวางมีหัวใจที่เต็มไปด้วยผลของพระวิญญาณมีพระวิญญาณก็มีผลของพระวิญญาณเราจะไม่ได้ใช้ความคิดนะแบบคนนับถือศาสนา เอเมนพระเยซูมีคุณสมบัติที่จะเขาเรียกว่ามีฤทธิเดชมีฤทธิอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงผู้คนที่ใช้ชีวิตกับพระองค์ผู้คนที่ให้หัวใจกับพระองค์พระคุณความรักของพระเจ้าความชอบธรรมของพระเจ้าจะเบ่งบานในชีวิตของคนคนนั้น นั่นมันหมายถึงพระเจ้าจะเปลี่ยนเรา นั่นมันหมายถึงความสมบูรณ์แบบของพระเจ้าที่จะเข้ามาในชีวิตของคนที่ยอมจำนนให้พระเจ้าเปลี่ยนให้พระเจ้าสร้างหัวใจของเขาก็จะทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องได้พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสมบูรณ์แบบ ถ้าเราเชื่อฟังพระองค์ นะ ถ้าเราตามพระองค์เราจะเป็นคนที่พระเจ้าบอกกับเราว่าเราจะเป็นเหมือนพระเจ้าพวกท่านจงเป็นคนดีพร้อมเหมือนอย่างที่พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงดีพร้อม เหมือนกับคนมากมายเขาก็ใช้คำพูดที่บอกว่าคนนี้ลูกของใคร ถ้าเขามีชีวิตแบบนี้เขาก็จะบอกว่าโอ้พ่อของเขาก็เป็นแบบนี้ <laughs> วันนี้เราเป็นลูกของพระเจ้า โอ้คริสเตียนโอ้พระเจ้าของเขาเยี่ยมมากดีมากเราก็ได้ยินข่าวนะคะบางคนมาเล่าให้เราฟังเมื่อวานนี้บอกว่าเมื่อเขาเห็นชีวิตของเราเขาบอกว่าเขาอยากมาโบสถ์ สัมผัสแล้วน่าจะมีความสุขมากกว่าเขา เมื่อเขาเดินออกกำลังกายแล้วก็มองมาที่โบสถ์แล้วก็บางวันวันอาทิตย์เขาก็เห็นคนมากมายมาที่โบสถ์เขาสัมผัสว่าที่นี่แตกต่างเขาบอกว่าเขาขอมาโบสถ์ได้ไหมถึงขนาดนั้น ขอให้เราใช้ชีวิตให้เหมือนพระเจ้า อย่าเลียนแบบโลกอย่าเลียนแบบมารแต่จงเลียนแบบพระคริสต์ ผู้ทรงมีคุณลักษณะที่มาจากสวรรค์พระเจ้าจะช่วยเราสิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้สิ่งที่เราทำไม่ได้พระเจ้าทำได้ มันขึ้นอยู่กับเราตั้งใจด้วยมันขึ้นอยู่กับเราให้หัวใจมันขึ้นอยู่กับว่าเรารักพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนช่วงไหนที่เรารักพระเจ้าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ไฟของพระเจ้าลุกโชติช่วง เผากิเลสตัณหาเผาเนื้อหนังเผาบาปเผาผีที่อยู่ในการรบกวนชีวิตของเราการดำเนินชีวิตของเราจะเลือกถูกต้อง จะตัดสินใจถูกต้องจะเข้มแข็งจะมีกำลังจะเติบโตจะลุดหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของเราสำหรับความชอบธรรมและความสมบูรณ์แบบจากพระเจ้าทั้งหมดที่เราต้องการทำพระเจ้าจะช่วยเรา และพระเจ้าจะอยู่กับเราถ้าเรายอมรับพระองค์ด้วยหัวใจด้วยความรักการยอมรับและการกล่าวยืนยันคุณสมบัติของพระองค์ในชีวิตของเราการที่พระเยซูมาตายแทนบาปเรานั่นแหละจะทำให้เรารับการปลดปล่อย และเราก็จะใช้ชีวิตนะสมกับพระเจ้าเรียกเราเป็นลูกของพระองค์ เรารักพระองค์เราจะให้เกียรติพระองค์เราไม่อยากให้ใครมาดูถูกพระเจ้าของเรา เพราะเขายำเกรงพระเจ้าเขารักพระเจ้าเขาเลยไม่อยากจะให้ใครมาดูหมิ่นความสามารถของเขามาประมาทความหนุ่มแน่นของเขามาดูถูกพ่อของเขา โอ้พวกคริสเตียนนะเหรอไม่ใช่นะคะแต่ถ้าเราทำดีโอ้ คริสเตียนสุดยอดนะคะก็ขอเสนอคำว่าคุณสามารถที่จะบริสุทธิ์ไร้มลทินและปราศจากตำหนิต่อพระพักตร์ของพระเจ้าได้เหมือนโคโลสีบทที่1ข้อ22จงดำเนินชีวิตตามพระวจนะจงดำเนินชีวิตตามพ่อของเราเลียนแบบจากพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะขอพระเจ้าช่วยข้าพระองค์ช่วยพี่น้องของข้าพระองค์ให้เรารู้ว่าเรามีชีวิตที่ทำได้โดยพระเจ้าเราเหมือนพ่อของเราเราเหมือนพระเจ้าของเราเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ พระเจ้าเรียกเราไม่ให้มาให้เป็นคนบริสุทธิ์ไม่ใช่เป็นคนลามกสกปรกไม่ใช่เป็นคนเต็มไปด้วยความบาปความชั่วพระองค์เรียกร้องความแตกต่างเมื่อเราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าพฤติกรรมความคิดคำพูดหรือว่าสิ่งต่างๆเราจำเป็นจะต้องแตกต่าง เราขับไล่วิญญาณพระองค์เจ้าค่ะโอ้ความบาปความชั่วสิ่งสารพัดเก่าๆผีตัวเก่าออกไปจากชีวิตของเราวิญญาณของโลกวิญญาณชั่วที่อยู่ในย่านอากาศและอยู่ในสังคม เราขนาบขับไล่ออกไปทั้งหมดเรามอบชีวิตของเราให้กับพระเจ้าในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เมนพระเจ้าอวยพร
อวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรค่ะ
ค่ะ พรค่ะ อวยพรค่ะ
เลยนะคะอาจารย์ที่รักนะคะ
ผู้รับใช้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อวยพรค่ะ